สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวของเรื่องของเบนจามินกันหน่อยนะครับ บางทีต้องขออภัยเรื่องของข่าวของเบนจามินหน่อยนะครับ ที่บอกว่าปิดดีลแล้วที่บอกว่าตกลงค่าตัวกันไปได้แล้ว ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ ที่มาบอกว่าทำไมไม่กรองข่าวอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ผมไม่ได้กรองข่าวนั่นเอง ผมเองก็ดีใจครับในฐานะที่ผมมีข่าวดีนะครับ ก็เลยรีบลงไปหน่อยนะครับ พอดีก็ไปเห็นข่าวตามเพจนะครับ ตามโน่นตามนี่นั่นแหละ ก็เลยรีบเอามาลงให้เพื่อนๆก่อนดูก่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะนั่งเทียนข่าวหรือปั่นข่าวแต่อย่างใด ผมอ่านข่าวมาไม่เคยมีคลิปไหนที่นั่งเทียนอ่านนะครับ เพื่อเรียกยอดวิวแต่ว่าก็ตามรายงานตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็แฟนผีคนหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ขอบคุณที่คอมเมนต์ติชมนะครับผม แล้วก็ผมก็จะพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็จะปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม ก็มีข่าวจาก The Times หนังสือพิมพ์อังกฤษนะครับ รายงานว่า Red Bull ซาบวกต้องการค่าตัวของเบนจามิน เซสโก้ราวๆ55 ล้านปอนด์ทีเดียว หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการดึงไปเสริมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผม ก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดังรายงานว่า ผีแดงเนี่ย หัวหอกชาวสโลวีเนียวัย 19 ปี ในขณะที่จอห์นเมอร์เทอร์ผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหารือกันมาแล้วนะครับ ก็เราติดตามกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงยังไง